ของพรรคเพื่อไทยก็น่าสนใจเพราะว่าแน่นอนว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีเป็นพรรคที่มีอำนาจอยู่เป็นรัฐบาลอยู่ทีนี้เนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่ก้าวไกลเนี่ยเขายังครองใจประชาชนนะครับคุณทักษิณเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาก็จะเป็นพยัคฆ์ติดปีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าจะได้ใบเป็นผู้บริสุทธิ์จากราชทัณฑ์เพราะว่าจะเข้าข่ายพ้นโทษตอนนี้คุณทักษิณยังเป็นนักโทษที่พักโทษอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่ายิ่งคุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวมากขึ้นเท่าไหร่นะครับคะแนนนิยมต่อพรรคเพื่อไทยมันจะยิ่งถดถอยลงมากขึ้นเท่านั้นแม้กระทั่งคุณแพทองธารเองนะครับหนึ่งปีที่มีตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับความจริงว่าเรตติ้งนะครับคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าเรตติ้งนะครับคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับแล้วเหตุผลที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือคุณแพทองธารความโดดเด่นในแง่หัวหน้าพรรคไม่มีนะครับนอกเหนือจากความโดดเด่นในแง่หัวหน้าพรรคไม่มีเนี่ยผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีนะครับก็คือความรู้สึกว่าคุณแพทองธารเนี่ยเป็นผู้นำประเทศในระยะยาวได้เนี่ยคนไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นภาพคุณแพทองธารนี่คือยังคงเป็นภาพของนักการเมืองแนวลูกคุณหนูได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับเพราะเป็นลูกของคุณทักษิณซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผิดนะครับไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่พูดตามความเป็นจริงว่าคุณแพทองธารได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นลูกของคุณทักษิณนะครับแล้วคุณแพทองธารวันนี้ยังไม่สามารถสร้างความยอมรับได้นอกเหนือจากความเป็นลูกของคุณทักษิณนะครับไป เอ็น บี ที เปิดช่องต่างๆบอกว่าจะเปิดให้ เอ็น บี ที ช่องสิบเอ็ดไทยเป็นเหมือน บี บี ซี ของอังกฤษเป็นเหมือน เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นแต่ดูสภาพคนที่ไปเปิดมีแต่พรรคเพื่อไทยไปไม่ต้องเอาให้เป็นช่องช่องสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเหมือน N เอ็น เอช เค ญี่ปุ่นหรือ บี บี ซี อังกฤษหรอกครับเอาแค่ไม่ให้เป็นกระบอกเสียงของพรรคเพื่อไทยเอาให้ได้ก่อนนะครับผมไม่ได้พูดถึงการเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลนะครับวันนี้มันเป็นกระบอกเสียงของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวดูคนที่ไปเปิดมีแต่คุณสุริยะคุณจิราพรนะครับคุณเสริมศักดิ์คุณภูมิธรรมต่างๆนานา นะครับ มันแย่กว่าการเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเพราะมันเป็นกระบอกเสียงของเพื่อไทยพรรคเดียวมันกลายเป็นคำถามนะครับว่าจะสร้างความยอมรับได้ยังไงเมื่อ ดี เอ็น เอ ในการทำงานยังคงเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปนะครับคุณแพทองธารยังไม่สามารถทำนโยบายต่างๆที่ประกาศเอาไว้ได้นะครับค่าแรงขั้นต่ำเพื่อไทยเลิกพูดแล้วนะครับทุกครัวเรือนมีรายได้ สองหมื่น บาทเพื่อไทยเลิกพูดแล้วดิจิทัลเป็นเรื่องเดียวที่ยังพูดอยู่เพราะมันชัดจนถ้าเบี้ยวคนจะด่าทั้งประเทศเพราะฉะนั้นหนึ่งปีผ่านไปผลงานแพทองธารไม่มีคะแนนนิยมเศรษฐาไม่กระเตื้องการลงพื้นที่ยังไม่สามารถสร้างคะแนนนิยมได้ต่อให้ลงพื้นที่เยอะแต่เมื่อการลงพื้นที่ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดการลงพื้นที่ก็เป็นเพียงการสร้างอีเวนต์ให้เป็นข่าวแต่เป็นข่าวซึ่งมีแต่เหตุการณ์ประเภทภาพเป็นข่าวนะครับซึ่งไม่มีผลงานไม่มีรูปธรรมอ่ะคุณรัชดามาแล้วสวัสดีนะครับคุณรัชดานะครับ อ่าสวัสดีนะครับคุณรัชดาคุณอังเดคุณฟาบีแอร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับเออคุณสวัสดีโก้มาหรือยังครับเนี่ยคุณดาวด้วยนะฮะไม่เห็นเลยคุณน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้เราก็ไม่เห็นแกนะครับเออแปลกดีนะฮะเป็นกลุ่มที่แอบหนีไปเที่ยวกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นปัญหาอยู่ในในในส่วนของคุณเศรษฐาของพรรคเพื่อไทยนะครับที่แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ตกและผมรู้สึกว่าเรื่องที่เป็นสัญญาณว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้แก้ไม่ตกแล้วทุกอย่างระส่ำระสายเนี่ยอันนี้คือเรื่องการลาออกจากพรรคของคุณวันอยู่บำรุงนะครับวันนี้คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยไปไปลาออกจากพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการลาออกที่สยบข้อกล่าวหานะครับว่าโอ้ยวันอยู่บำรุงประกาศไม่เอาเพื่อไทยแอปนะครับเดี๋ยวเขา เอ่อง้องอนนะครับก็คืนดีด้วยเรื่องนี้ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าผมไม่คิดว่ากรณีคุณวันอยู่บำรุงนะครับที่ประกาศจะลาออกเนี่ยเป็นการลาออกเพื่อให้พรรคง้อผมเชื่อว่าแกออกจริงๆนะครับแล้ววันนี้แกก็ไปลาออกจริงๆนะครับแล้วก็ขณะที่ลาออกนี่ก็น้ำตาคลอด้วยตลอดเวลาความที่ผมสนใจอยู่ตรงนี้นะครับการที่คุณวันไปลาออกเนี่ยแกบอกว่านะครับ ครอบครัวอยู่บำรุงเนี่ยจงรักภักดีกับเพื่อไทยมาตลอดไม่เคยคิดทรยศเพื่อไทยเลยนะครับเอ่อ แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่ในพรรคไม่แฮปปี้ก็ไม่สบายใจถ้าไม่ลาออกจากสมาชิกพรรค เวลาพรรคมีกิจกรรมก็ต้องไปร่วมงานนะครับแล้วคุณวันก็บอกว่า ผู้ใหญ่ในพรรคเขาไม่สบายใจเขาไม่อยากเห็นหน้าผมแล้วผมไปหน้าด้านร่วมงานเนี่ยมันก็ไปเกะเกะกะกะเขาผมก็แค่สสกทมสอบตกแต่อย่าลืมฟังดีๆนะครับประโยคนี้คุณวันเล่นเพื่อไทยทั้งพรรคแล้วเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นคนของเพื่อไทยที่สอบตกเนี่ยออกมาถล่มเพื่อไทยว่าสอบตกเนี่ยไม่ใช่ความผิดของสสผู้สมัครนะพรรคไปดูตัวเองทำอะไรไว้คุณวันใส่ทั้งพรรคนะครับผมก็แค่สสสอบตกแต่ที่สอบตกอย่าลืมว่าเพื่อไทยได้สสกทมคนเดียวเพื่อไทยต้องไปพิจารณาว่านโยบายหาเสียงของพรรคเป็นอย่างไรเป็นครั้งแรกนะครับที่วันอยู่บำรุงและทายาทร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงคนที่คุณทักษิณเกรงใจเนี่ยพูดเอาไว้ชัดๆตลอดมาที่แพ้เลือกตั้งหนึ่งปีไม่มีเพื่อไทยคนไหนกล้าพูดว่าเพื่อไทยหาเสียงผิดพลาดนโยบายผิดพลาดจนแพ้เลือกตั้งกทมได้มาหนึ่งคนวันนี้วันอยู่บำรุงบอกว่าเพื่อไทยต้องไปทบทวนว่านโยบายของพรรคเป็นยังไงทำไมได้สสเพียงคนเดียวไม่ใช่ความผิดของผู้สมัครนะครับไม่ใช่ความผิดของผู้สมัครแล้วก็มีการเปิดเผยต่อด้วยนะครับว่าที่ไปคุยกับแพทองธารนะครับวันนั้นมีเรื่องหลายเรื่อง ที่ไม่ได้เล่าให้สังคมฟังมีคำพูดหลายคำพูดที่คุณแพทองธารพูดกับคุณวัน และคุณแพทองธาร ไม่ได้เล่าให้สังคมฟังและคุณวันก็ไม่ได้เล่าว่าถูกคุณแพทองธารพูดอะไรบ้าง นะครับแต่คุณวันบอกว่า คำพูดแบบนี้แหละที่เป็นเหตุให้ต้องลาออกไม่ขอพูดอะไรต่อไปนะครับแต่อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เมื่อได้ฟังคำพูดแบบนี้จากคุณแพทองธารเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคำพูดที่ร้ายแรงรุนแรงนะครับซึ่งคุณวันไม่ยอมบอกแต่เราได้เห็นการบอกแล้วว่าที่ออกจากพรรคเนี่ยนะครับเพราะ ผู้ใหญ่ นะครับซึ่งมันเป็นใครอีกไม่ได้จะหมายถึงคุณทักษิณหรือเปล่าไม่ทราบความสำคัญของการออกจากพรรคเพื่อไทยของคุณวันอยู่บำรุงคืออะไรนะครับความสำคัญก็คือหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับจะเป็นพรรคซึ่ง ไม่เหลือขุนพลกทมนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมเฉลิมยังอยู่นี่เฉลิมเขาก็ยังเป็นอยู่หรือเปล่าคุณเฉลิมเนี่ยนะครับเขาเป็นสสเพราะฉะนั้นเขาออกจากพรรคไม่ได้นะครับเฉลิมยังเป็นสสถ้าเขาลาออกจากพรรคเขาสิ้นสภาพสสทันทีเพราะเขาเป็นสสบัญชีรายชื่อดังนั้นเฉลิมเนี่ยออกจากพรรคไม่ได้นะครับถ้าออกปุ๊บก็จะหลุดจากตำแหน่งสสนะฮะ แต่คุณเฉลิมท้าให้พรรคไล่เพราะถ้าพรรคไล่เฉลิมจะย้ายพรรคได้ทันที นะครับต้องย้ำตรงนี้บางคนจะบอกว่าเอ้ยถ้าเฉลิมแน่จริงคุณลาออกไปเลยประเด็นคือคุณเฉลิมเนี่ยลาออกไม่ได้เพราะถ้าคุณเฉลิมลาออกนะครับคุณเฉลิมจะเสียตำแหน่งสส เพื่อไทยได้ประโยชน์ทันทีเพราะฉะนั้นคุณเฉลิมเขาไม่ลาออกเองแบบที่เพื่อไทยได้ประโยชน์อยู่แล้วเขาจะย้ายพรรคก็ต่อเมื่อเพื่อไทยไล่เขาออกจากพรรคเพราะถ้าไล่เขาออกจากพรรคเขาย้ายพรรคได้ทันทีกฎหมายมันเป็นแบบนี้ถ้าลาออกเฉลิมหลุดตำแหน่งสสเพื่อไทยได้สสเพิ่มเอาตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์เฉลิมไปยกให้คนอื่นเพราะฉะนั้นเฉลิมออกเฉลิมเสียประโยชน์เพื่อไทยได้กำไรคุณเฉลิมไม่ทำนะครับคุณเฉลิมท้ายเพื่อไทยลาออกเพราะท้ายเพื่อไทยไล่คุณเฉลิมออกเพราะถ้าไล่คุณเฉลิมออกคุณเฉลิมไปอยู่พรรคอื่นได้เลยแต่เพื่อไทยจะกล้าไล่คุณเฉลิมหรือเปล่าคำตอบคือเพื่อไทยก็ไม่กล้าไล่นะครับยกเว้นแต่ว่าคุณทักษิณจะเคาะคำถามคือคุณทักษิณจะเคาะไล่คุณเฉลิมไหม ผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะใช้มาตรการกดดัน นะครับกดดัน จนคุณเฉลิมอึดอัดแล้วก็วัดกำลังกันระหว่างคุณทักษิณกับคุณเฉลิมเนี่ยใครจะไปก่อนกัน นะครับใครจะไปก่อนกันแต่ผมว่าเรื่องนี้คุณทักษิณจะแพ้คุณเฉลิมเก่าเกมกับคุณทักษิณเยอะมันคุณเฉลิมจะไม่ตกเป็นเหยื่อของทักษิณด้วยการ <coughs> ลาออกอย่างแน่นอนทีนี้ปัญหาสำคัญคืออะไรคุณเฉลิมเนี่ยนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็เรื่องหนึ่งแต่คุณเฉลิมเนี่ยเป็นขุนพลกทมของพรรคมายาวนาน การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคนที่เป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยที่กทมคือคุณแจ๋นหรือเจ๊แจ๋นหรือพี่แจ๋นพวงเพชรชุนละเอียดนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าไม่ถูกกับคุณเศรษฐาอย่างรุนแรงเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับคุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐามีคนเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อเพื่อไทยเรื่องกทมเนี่ยได้สสมาหนึ่งคนเนี่ยคุณเศรษฐาไม่พอใจแล้วตำหนิว่าเป็นความผิดของคุณพวงเพชรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขุนพลกทมคนใหม่ที่ครอบครัวชินวัตรเลือกใช้คือคุณพวงเพชรนำพรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้ในกทมอย่างย่อยยับขุนพลคนเก่าอย่างเฉลิมอยู่บำรุงออกจากพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่มีขุนพลกทมแล้ว มันคืออวสานบทเริ่มต้นของอวสานพรรคเพื่อไทยในกทมแล้วแล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหากท่านผู้ชมคำนึงอยู่ตรงนี้นึกถึงตรงนี้ก่อนนะครับนึกถึงตรงนี้ว่าณวันนี้สสหนึ่งเดียวของเพื่อไทยคืออิ่มธีรรัตน์ใช่ไหมครับ อิ่มธีรรัตน์ตั้งใจทำงานนะครับแต่ว่าเป็นสสหนึ่งเดียวของพรรคเพื่อไทยซึ่งในการเลือกตั้งปีหกหกชูคุณทักษิณขึ้นมาใครรักทักษิณเลือกเพื่อไทยปรากฏว่าคนที่ไม่รักทักษิณเยอะนะครับก็เลยไปเลือกก้าวไกลเลือกพรรคอื่นๆนะครับอิ่มและเพื่อไทยชูทักษิณได้มาหนึ่งคนนะครับหนึ่งปีผ่านไปหลังจากที่อิ่มได้เป็นสสในสภาคนเดียวของกรุงเทพนะครับน่าสนใจตรงนี้ ก่อนที่กทมจะมีสสเพียงหนึ่งคนนั้นทุกคนมองกันว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนั้นธีรรัตน์จะได้เป็นรัฐมนตรีช่วงหนึ่งนะครับถึงขั้นที่มีข่าวว่าธีรรัตน์จะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาด้วยจากการแต่งตั้งของหมอเลียบที่เคยบอกว่าธีรรัตน์คือรัฐมนตรีศึกษาในดวงใจแต่ผ่านไปหนึ่งปีนะครับทุกคนที่เดินเคยเดินตามอิ่มธีรรัตน์ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำจิราพรสินธุไพรนะครับไม่ว่าจะเป็นเดียขัตติยาสวัสดิผลคนเหล่านี้นะครับในช่วงที่อิ่มเป็นโฆษกพรรคและอิ่มเติบโตทางการเมืองขั้นสูงสุดในช่วงสี่ปีที่ผ่านมานั้นทั้งเดียขัตติยาและน้ำจิราพรนั้นเดินตามหลังอิ่มตลอดอิ่มเมื่อวันที่อิ่มธีรรัตน์มีชื่อจะเป็นรัฐมนตรีไม่มีชื่อเดียอยู่ในสารระบบอะไรไม่มีชื่อจิราพรอยู่ในสารระบบของการเป็นรัฐมนตรีอะไรเลยแต่เมื่อมีการตั้งรัฐบาลและแพทองธารเป็นผู้นำเพื่อไทยนะครับทุกคนที่เดินหลังอิ่มถูกพรรคเพื่อไทยโปรโมทให้แซงหน้าอิ่มไปหมดเดียขัตติยากลายเป็นคนที่ได้กล่าวอภิปรายสรุปกฎหมายงบประมาณ ธีรรัตน์สสซึ่งเคยถูกมองว่าจะเป็นรัฐมนตรีของพรรคเป็นหน้าเป็นตาของพรรคไม่ได้ถูกใช้ในการอภิปรายงบประมาณอะไรเลยถูกเอาไปเก็บไว้หลังเดียขัตติยานะครับจิราพรสินธุไพรนะครับเมื่อก่อนคู่จิ้นพี่อิ่มน้องน้ำกันหนุ่งกันหนิงกระแสว่าพี่อิ่มจะได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาจบด้วยของจริงคือน้องน้ำได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก่อนส่วนพี่อิ่มเป็นเพียงสสธรรมดาตำแหน่งโฆษกพรรคอะไรก็ไม่มีเพราะสสหนึ่งเดียวในกทมคืออิ่มธีรรัตน์นะครับสิ่งที่เพื่อไทยปฏิบัติคือการสังหารอิ่มทางการเมืองสสกทมคนเดียวถูกรุ่นน้องอย่างน้ำจิราพรแซงไปเป็นรัฐมนตรีนะครับสสกทมคนเดียวถูกเดียขัตติยาแซงไปเป็นคนอภิปรายปิดงบประมาณแล้วจะให้กทมมีอะไรขาย วันนี้เฉลิมอยู่บำรุงไม่อยู่ธีรรัตน์สำเร็จวานิชถูกแซงทิ้งไปโดยเดียขัตติยาและน้ำจิราพรวันนี้เพื่อไทยไม่มีอะไรขายกับคนกทมแล้วครับ มันจบแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการสูญเสียเฉลิมอยู่บำรุงไปบางคนไม่ชอบเฉลิมแต่ว่าชอบไม่ชอบอันนั้นตามอัธยาศัยนะครับผมไม่ได้พูดเรื่องชอบไม่ชอบแต่ผมก็รู้ว่าวันนี้เพื่อไทยสูญเสียฐานที่มั่นในกทมไปแล้วและจะเป็นการสูญเสียซึ่งยากเหลือเกินที่จะกลับมาเพราะหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่นั้นเพื่อไทยก็ได้กำจัดเขาไปเรียบร้อยแล้วด้วยคืออิ่มธีรรัตน์บางคนเขาบอกผมอย่างนี้แหล่งข่าวในเพื่อไทยบอกผมว่า อิ่มเนี่ยเป็นที่ไม่โปรดของหัวหน้าพรรคหรือบางคนในพรรคเพราะว่าอิ่มธีรรัตน์นะครับเขา ดูโดดเด่นกว่าบางคนและบางคนกลัวอิ่มธีรรัตน์เด่นกว่าก็เลยเอาธีรรัตน์เป็นสสธรรมดาไปไม่ให้เป็นรัฐมนตรีไม่ให้เป็นคนอภิปรายอะไรเลยถูกเก็บเข้าลิ้นชักไปมีเรื่องความพยายามจะสกัดอิ่มธีรรัตน์เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทยนะครับอันนี้ตามที่แหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยบอกมา กทมนะครับเฉลิมไม่อยู่นะครับธีรรัตน์ถูกสังหารทางการเมืองไปเพื่อไทยการแข่งขันคราวหน้าหนักอย่างแน่นอนแม้กระทั่งในพรรคในพื้นที่บางบอนเองก็หนักนะครับเพราะว่า ก้าวไกล ไอซ์รักชนกคนใหม่นั้นโค่นคุณวันได้นะครับแล้วขณะที่ไอซ์ซึ่งเป็นคนใหม่โค่นคุณวันได้เนี่ยนะครับ ได้โอกาสจากพรรคในการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับไอซ์รอบนี้เป็นกรรมาธิการงบประมาณไปเรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีที่ก้าวไกลทำกับคนใหม่อย่างไอซ์ให้ไอซ์เป็นกรรมาธิการงบประมาณมันในสนามบางบอนเองขณะที่คุณวันเผชิญมรสุมทางการเมืองต้องออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วก็คงจะต้องใช้เวลาในการตั้งหลักพอสมควรเนี่ยนะครับคุณไอซ์ซึ่งชนะคุณวันเนี่ยนะครับก้าวไกลให้พื้นที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณ นะเพราะฉะนั้นบางบอนเองเนี่ยก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้คือคุณไอซ์สมัยแรกที่เข้ามาอาจจะไม่มีเขี้ยวเล็บแต่ตอนนี้คุณไอซ์ได้เป็นนะครับกรรมาธิการงบประมาณไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขี้ยวเล็บของคุณไอซ์ก็จะมากขึ้นเพราะในพื้นที่บางบอนเองคุณวันก็จะหนักขึ้นด้วยว่าจะสู้กับคุณไอซ์และ พรรคก้าวไกลอย่างไร เห็นไหมครับว่าการเมืองวันนี้มันมันมันกระทบไปหมดการที่เพื่อไทยเสียเฉลิมอยู่บำรุงไปเนี่ยมันหมายถึงการเสียที่มั่นในกทมไปและมันสะท้อนถึงวิธีบริหารที่ที่เป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยจริงๆไอซ์ได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณทั้งที่เป็นสสสมัยแรกอิมธีรรัตน์จากแคนดิเดตรัฐมนตรีศึกษาของพรรคเพื่อไทยนะครับจบด้วยการที่ไม่มีตำแหน่งให้อิมธีรรัตน์อะไรเลยแล้วคราวหน้าอิมธีรรัตน์ก็จะเผชิญกับการที่ยากมากในการเลือกตั้งนะครับจากคนที่เดินแถวหน้าเป็นรัฐมนตรีในวันที่เดียขัตติยาเป็นสส วันนี้เดียได้เป็นคนอภิปรายเรื่องงบประมาณปิดภาพรวมอิมไม่ได้อภิปรายอะไรจากคนที่เป็นพี่อิมของน้องน้ำมีชื่อเป็นรัฐมนตรีศึกษาในวันที่น้องน้ำเป็นสสธรรมดาวันนี้น้องน้ำได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุม เอ็น บี ที ส่วนพี่อิมก็ยังเป็นสสธรรมดาในหัวอกนักการเมืองและพวกนี้มีความหมายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก้าวไกลนะครับให้โอกาสคนรุ่นใหม่อย่างไอซ์ได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณแต่เพื่อไทยเอาคนรุ่นใหม่ไปฆ่าเอาคนรุ่นใหม่ไปเก็บถ้าคนรุ่นใหม่ไม่เป็นที่โปรดของนายเพราะฉะนั้นอนาคตของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งกทมคราวนี้ยากมากนะครับเพื่อไทยจะเสียกทมไปถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีเฉลิมอยู่บำรุงนะครับคุณจะเอาใครมาเป็นผู้นำกทม บางคนอาจจะบอกว่าเฉลิมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแต่ เขาเป็นสัญลักษณ์บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่เขาเป็นผู้นำเชิงสัญลักษณ์ได้ นะครับแต่วันนี้เนี่ยผู้นำเชิงสัญลักษณ์คุณก็ไม่มีและผู้นำคนใหม่คุณก็ไม่มีแล้วสสคนเดียวคุณก็เอาเขาไปสังหารทางการเมืองไปแล้วคุณจะเอาใครมาสู้ในสนามกทมเพราะฉะนั้นเพื่อไทยวันนี้นะครับผมไม่อยากจะพูดเยอะแต่ผมเชื่อเพื่อไทยตอนนี้โอกาสในการกลับมาในกทมยากแล้ว เพื่อไทยจะเอาคุณทักษิณมาเดินหาเสียงครับคุณทักษิณจะหาเสียงในกทมได้เหรอครับ คนกทมคิดยังไงกับคุณทักษิณเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับแม้กระทั่งในวันที่คุณทักษิณรุ่งเรืองถึงขีดสุดเนี่ยนะครับคุณทักษิณยังไม่สามารถทำให้เพื่อไทยชนะอันดับหนึ่งในกรุงเทพได้เลย นะครับอันดับหนึ่งยังชนะในกรุงเทพไม่ได้เลยนะครับในวันที่คุณทักษิณเฟื่องฟูถึงขีดสุดเพราะฉะนั้นในวันที่คุณทักษิณเฟื่องฟูถึงขีดสุดเนี่ยคุณทักษิณยังสู้ไม่ได้วันนี้คุณทักษิณผ่านยุครุ่งเรืองถึงขีดสุดของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะเอาคุณทักษิณมาสู้ในกทมเหรอ จะสู้ด้วยเรื่องอะไรครับ จะสู้แบบแบบนี้ครับพี่น้องคิดถึงผมไหมคิดถึงผมก็เลือกผมเยอะๆนะเอาอย่างนั้นนะครับก็ปทุมก็ทำไปแล้วครับผมกลับมาแล้วพี่น้องรักผมต้องมาเลือกเพื่อไทยนะอย่าทิ้งกันนะ ประกาศขนาดนี้ครับชนะเขาแค่พันคะแนนนั่นปทุมครับแล้วนี่กรุงเทพครับ นั่นปทุมยังชนะเขาแค่พันคะแนนแล้วนี่กรุงเทพคุณทักษิณมาประกาศอย่างนี้จะไหวไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าการเมืองรอบหน้าเนี่ยนะครับเพื่อไทยเหนื่อยนะครับแล้วก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นขวัญใจคนกรุงเทพฐานเดิมอยู่แล้ว นะครับแล้วยิ่งเขาพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับผลักดันสภาที่เปิดเผยโปร่งใสนะครับปฏิรูปงบประมาณต่างๆแล้วเพื่อไทยขัดขวางเขาทุกเรื่องเนี่ยทุกวันที่เพื่อไทยขัดขวางก้าวไกลเนี่ยมันคือทุกวันที่เพื่อไทยทำให้คนรู้สึกว่าเราไม่อยากเลือกผู้แทนราษฎรจากเพื่อไทยแม้กระทั่งในระดับเขตอีกต่อไปนะครับในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก้าวไกลเขาจะเสนอกฎหมายสำคัญ สองสาม เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือกฎหมายห้ามตีเด็กนะครับเรื่องที่สองคือกฎหมายที่ประเทศเราควรจะมีพนักงานสอบสวนหญิงนะครับเรื่องกฎหมายห้ามตีเด็กนี่เป็นกฎหมายที่ผมเชียร์นะครับแล้วก็น้องการนะครับสสก้าวไกลนะครับวันก่อนเขาก็ จัดกิจกรรมก็ชวนผมไปผมก็ไปนะครับแล้วก็สัมภาษณ์ผมเรื่องของกฎหมายห้ามตีเด็กผมคิดเห็นอย่างไรผมก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับการตีเด็กเนี่ยไม่เป็นประโยชน์เลิกได้แล้วนะครับถ้าเราคิดว่าการตีมันช่วยให้คนเจริญเราก็ตีผู้ใหญ่ที่ทำตัวเลวร้ายก็ได้สินะครับ เดี๋ยวน้องการของพรรคก้าวไกลเนี่ยสสเขต เขตอะไรไม่รู้แถวดุสิตบางซื่อเนี่ยนะครับเขาจะเสนอกฎหมายนี้เนี่ยผมยังจะดูเลยว่าวันที่การพรรคก้าวไกลเสนอกฎหมายห้ามตีเด็กเนี่ยเพื่อไทยจะคว่ำกฎหมายห้ามตีเด็กของก้าวไกลหรือเปล่าเพื่อไทยจะหลุดโลกจนกระทั่งคัดค้านการออกกฎหมายห้ามตีเด็กหรือเปล่า แล้วถ้าเพื่อไทยเลอะเทอะได้ขนาดนั้นความไม่พอใจของคนต่อพรรคเพื่อไทยก็จะยิ่งมากขึ้นคนก็จะมองว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคซาดิสเหรอ ก้าวไกลออกกฎหมายห้ามตีเด็กเพื่อไทยขัดขวาง โอ้โหถ้าอย่างนี้คุณเลอะเทอะแล้วนะครับแล้วอีกกฎหมายหนึ่งที่ก้าวไกลก็จะทำคือกฎหมายพนักงานสอบสวนหญิงนะครับนั่นก็คือทุกวันนี้เวลาผู้หญิงเป็นเหยื่อคดีข่มขืนคดีอาชญากรรมเนี่ยเวลาไปหาตำรวจตำรวจบางทีไม่เข้าใจ ผู้หญิงโดนข่มขืนคำถามแรกตำรวจถามว่า อวัยวะเพศฝ่ายนั้นเอาเข้าไปลึกหรือเปล่า อย่างเงี้ย มันก็เป็นการข่มขืนจิตใจเหยื่อซ้ำแล้วเหยื่อการข่มขืนหลายคนถูกตำรวจชายพนักงานสอบสวนถามแบบนี้เอาเข้าไปลึกไหม ถ้าไม่ลึกแปลว่าไม่ได้ข่มขืนนะ แค่นี้ก็เป็นคำถามที่เลวร้ายแล้วนั้นการมีพนักงานสอบสวนหญิงนี่มันถึงจำเป็นไงครับตำรวจชายบางคนก็ถามว่าเอ้าโดนข่มขืนที่ไหนหญิงบอกว่าอ๋อหนูเดินเข้าไปในซอยค่ะเอาแล้วคุณเดินเข้าไปในซอยมืดๆทำไมคุณไปอ่อยเขาเหรอ ถูกตำรวจย่ำยีจิตใจแบบนี้เพราะคำพูดที่ไม่คิดของผู้ชายซึ่งมี สถานภาพเป็นตำรวจมันไม่เข้าใจความละเอียดอ่อนของคนที่เป็นเหยื่อการข่มขืนเพราะฉะนั้นการมีพนักงานสอบสวนหญิงนี่เป็นสิ่งที่ เอ็น จี โอ เขาผลักดันกันนะครับกลุ่มเฟมินิสต์มูลนิธิเพื่อนหญิงหญิงชายก้าวไกลต่างๆนานาเขาผลักดันกันแล้วพลเอกประยุทธ์มายึดอำนาจปุ๊บเนี่ยแกเลิกเรื่องพวกนี้แกไม่ยอมให้มีพนักงานสอบสวนหญิงแบบที่มันควรจะเป็นวันนี้ก้าวไกลเขาจะผลักดันเรื่องนี้ต่อแล้วก็จะทำกฎหมายนี้เข้าสภาเพื่อให้ทุกสถานีตำรวจมีพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้หญิงคนที่ถูกข่มขืนจะได้ไม่ถูกตำรวจชายถามคำถามโง่ๆว่าทำไมแต่งตัวโป๊ล่ะโป๊ขนาดนี้เขาก็ข่มขืนคุณนะสินะครับทำไมคุณไปเดินในที่มืดๆคุณไปเดินที่มืดคุณก็ถูกข่มขืนนะสิคำถามโง่ๆแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปครับแล้วถ้าวันไหนก้าวไกลเขาเสนอแล้วเพื่อไทยคว่ำกฎหมายนี้ ประชาชนก็จะรู้สึกยังไงกับพรรคเพื่อไทยต่อไปอีก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับมันคือปัญหานะครับที่เละเทะเต็มไปหมดเพื่อไทยกำลังเป็นพรรคซึ่งถูกมองว่าขัดขวางทุกเรื่องที่ก้าวไกลจะเสนอนะครับขัดขวางทุกอย่างที่ก้าวไกลจะสร้างความเจริญถ้ากฎหมายก้าวไกลดีหนึ่งเพื่อไทยคว่ำสองเพื่อไทยเอาไปดองแล้วก็คว่ำมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวกฎหมายตีเด็กเพื่อไทยก็จะคว่ำต่อหรือเปล่ากฎหมายพนักงานสอบสวนหญิงเพื่อไทยจะคว่ำต่อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยิ่งเพื่อไทยเล่นเกมการเมืองแบบนี้ความไม่พอใจเนี่ยนะครับต่อการเมืองแบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเละเทะกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันก็จะเกิดความเคลื่อนไหวที่ ทิศทางของพรรคเพื่อไทยต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คนเขาเบื่อพรรคเพื่อไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณทักษิณอาจจะคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำสร้างความนิยมได้แต่ผมไม่เชื่อนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้คุณทักษิณ ไม่มีบารมีนะครับและคุณทักษิณกลายเป็นสัญลักษณ์ของการตระบัดสัตย์นะครับของการข้ามขั้วของการไม่ตรงไปตรงมานะครับก่อนเลือกตั้งบอกว่าพี่น้องประชาชนเรามาใส่เสื้อแดงกันนะครับผมรักคนเสื้อแดงเสื้อแดงมาเลือกผมเยอะๆพวกเราไม่ลืมคนเสื้อแดงแต่พอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บนะครับกฎหมายที่จะคืนความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยคว่ำทิ้งหมดกฎหมายที่จะให้คนเสื้อแดงซึ่งถูกยิงถูกฆ่าเสียลูกเสียเมียเสียพ่อฟ้องตรงคนฆ่าคนเสื้อแดงถูกพรรคเพื่อไทยโยนทิ้งหมดนะครับ การพูดถึงคดีคนเสื้อแดงไม่คืบหน้าเลยในยุคพรรคเพื่อไทยในยุคคุณทักษิณหรือคุณยิ่งเอ่อคุณแพทองธารไม่มีการพูดถึงเลยยกเว้นเวลาลงพื้นที่หาเสียงทางภาคอีสานถึงจะหยิบเสื้อแดงมาใส่นะครับแล้ววันนี้ทุกวันนี้คุณทักษิณไปลงพื้นที่ต่างๆคุณทักษิณก็ไม่เคยใส่เสื้อแดงเพื่อไทยก็เลิกใส่เสื้อแดงคุณสุทินคลังแสงครูมานิตต่างๆก็ใส่แต่เสื้อเหลืองตลอดเวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การเมืองแบบนี้เนี่ยผมว่าคนเสียความรู้สึกนะครับแล้วเมื่อคนเสียความรู้สึกเขาจะไม่อยากเลือกเพื่อไทยคุณทักษิณมาแบบนี้กทมคะแนนไม่เพิ่มหรอกครับจะมีแต่คะแนนลดลงเรื่อยๆ นะครับอย่างทุกโพลระบุเอาไว้ว่าคุณทักษิณวันนี้ไม่สามารถนะครับทำให้พรรคเพื่อไทยกระเตื้องได้นะครับไม่สามารถจะฟื้นฟูคะแนนนิยมต่างๆที่กระเตื้องได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยวันนี้เสียร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงไปเนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์ที่อันตรายกว่าที่คิดนะครับเป็นสถานการณ์ที่อันตรายกว่าที่คิดเพราะว่าไม่ใช่เพราะคุณเฉลิมเก่งหรือคุณเฉลิมดีอะไรตรงนั้นนะครับไม่ใช่นะครับแต่เป็นเพราะว่าหลังจากนี้เพื่อไทยจะไม่มีขุนพลกทมแล้วก็ไม่มีไม่มีสสกทม ที่จะนำทัพได้ด้วยเพราะหนึ่งเดียวที่เป็นสสกทมคืออิมเนี่ยนะครับเพื่อไทยเอาเขาไปซุกในลิ้นชักแล้วแล้วก็ดันจิราพรขึ้นมาดันเดียขัตติยาขึ้นมาแล้วก็ข้ามหัวจีข้ามหัวอิ่มข้ามหัวอิ่มข้ามหัวอิ่มไปเรื่อยๆ อิ่มไม่มีบทบาทอะไรในสภาวันนี้เลย แล้วเขาจะไปหาเสียงในพื้นที่เขายังไงเพราะเพื่อไทยกำลังเล่นเกมที่ในที่สุดมันจะเป็นการล้างบางเพื่อไทยกทมนะครับไม่มีอยู่บำรุงนะครับไม่มีพื้นที่บางบอนนะครับแล้วก็จะไม่มีเพื่อไทยในกทมด้วยถ้าเกมการเมืองของเพื่อไทยยังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปนะครับนั่นก็ เป็นสถานการณ์ที่ประหลาดนะครับและเป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อไทยเล่นเกมการเมืองแบบนี้แตกต่างกันนะครับอย่างก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาผลักดันคนรุ่นใหม่นะครับเขาให้คนอย่างน้องการเนี่ยได้เป็นคนเสนอกฎหมายนะครับเขาให้คนอย่างคุณเพชรกรุณพลได้เป็นขุนพลในการอภิปรายเรื่องต่างๆเห็นไหมครับก้าวไกลให้โอกาสคนรุ่นใหม่แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ของเขาเลยถ้าคนรุ่นใหม่เข้าไม่ถูกทางเข้าไม่ถูกสายเนี่ยเขาเอาไปเก็บเข้าลิ้นชักหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีบริหารที่ต่างกันแบบนี้แหละมันก็จะทำให้แต่ละพรรคมีทิศทางการเติบโตที่ต่างกันนะครับเพื่อไทยเอาอิ่มไปเก็บหลังจิราพรไปเก็บหลังเดียคติยานะครับคุณวันอยู่บำรุงอยู่ต่อไม่ได้นะครับถูก คุณแพทองแพทองธารนะครับพูดจาในแบบที่คุณแพทองคุณวันบอกว่า มันอยู่กันต่อลำบากน้ำตาคลอออกจากพรรคไปนะครับคุณเฉลิมท้าให้ไล่ออกเพราะจะได้รักษาตำแหน่งสสเอาไว้ถ้าลาออกก็จะเสียตำแหน่งสสไปด้วยขณะที่ก้าวไกลคนรุ่นใหม่อย่างไอรักชนกนั้นได้รับโอกาสจากพรรคในการเป็นกรรมาธิการงบประมาณเห็นไหมครับว่าวิธีคิดมันต่างกัน มหาศาลระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลเพราะฉะนั้นก็อนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับกทมพรรคเพื่อไทยก็หนาวนะครับเป็นผมผมก็หนาวแทนนะครับสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ทุกคนนะครับที่ถ้าเกิดเขายังอยู่ที่พรรคอยู่นะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าในระดับประเทศลำบากแล้วก็ในระดับกทมก็ลำบากด้วยนะครับตอนนี้นะครับมีท่านที่กดไลค์คลิปนี้แล้วนะครับประมาณ สองพัน ท่านแล้วก็มีท่านที่ไม่ได้กดนะครับประมาณ หนึ่งพัน นะครับฝากด้วยนะครับว่าใครที่ดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ยังไม่ได้กดแชร์รวมทั้งยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณเต็งกัตสึนะครับที่สนับสนุนเข้ามาคุณน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับที่ สนับสนุนเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความขอบคุณท่านที่สนับสนุนเข้ามาในช่องช่อง Super Chat นะครับลองขึ้นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ยังเป็นการขึ้นแบบ manual อยู่นะครับยังไม่สามารถขึ้นแบบ StreamYard อย่างของจอมขวัญเขาได้เพราะใช้โปรแกรมคนละโปรแกรมกันนะครับก็เลยยังทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่จะลองแคปแล้วขึ้นแบบ manual ดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับคุณโยธินคุณนาตาลีคุณฟาบีแอร์นะครับ คุณน้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็ ท่านอื่นๆนะครับที่สนับสนุนเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าชวนกันมาสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk นะครับเพื่อทำให้ช่องของเรา แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับคนละไม้คนละมือกันนะครับเข้ามาสมัครสมาชิกรายเดือนกันนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสมัครก็ มาที่หน้าแรกนะครับของ YouTube SiroteTalk กันนะครับ Membership นะครับแล้วก็กดลิงก์ตรงนั้นนะครับตรงหน้าแรกตรงคำว่า Membership YouTube SiroteTalk เนี่ยนะครับเลือกรายเดือนเดือนละสามสิบห้าเดือนละหกสิบห้าเดือนละแปดสิบเดือนละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบตามอัธยาศัยนะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้นะครับก็เห็นข้อความที่ผมปักหมุดไว้ในช่อง Super Chat เข้าไปกดตรงนั้นได้เลยนะครับจะมีทั้ง คิว อาร์ Code ให้สนับสนุนได้จะมีทั้งธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ให้สนับสนุนได้นะครับจะมีทั้ง สมาชิกรายเดือนเป็นลิงก์ให้สนับสนุนได้แล้วก็จะมีทั้งการโอนผ่านระบบสเฟอร์ให้สนับสนุนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกช่องทางนะครับจะช่วยกันให้ YouTube SiroteTalk เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับสร้างช่องทางเดินหน้าสู่ผู้ติดตามครบ ห้าแสน คนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าภายในเดือนกันยาหรือต้นตุลาเราเจอกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนในช่อง Super Chat วันนี้มาแล้วนะครับก็ขออนุญาตขึ้นชื่อขอบคุณนะครับเหมือน